ที่คิดถึงจะย้ายของย้ายข้าวย้ายของหอบทุกอย่างออกจากบ้านแสดงว่าต้องทนไม่ไหวแล้วจริงๆคุณผู้ชม
ใช่
มีเรื่องอะไร
ข้างหลังนี่คุณพ่อคุณแม่วัยเกือบ80 ต้องตัดสินใจไม่ไหวแล้วเว้ย
โอ้โฮ ยอมทิ้งบ้านเลยเหรอ
ไม่ไหวกับลูกคนนี้แล้วอ่ะ
อืม
ถือมีดขู่จะฆ่าจะเผาบ้าน
อ้าว
ลองฟังเสียงลูกดู โอ้โหมีทั้งเสียงด่านะ
โอ้
แล้วที่ด่าคือด่าบุปการีตัวเองอ่ะคุณผู้ชมฮะ
โอ๊ย
ค่ะ
ที่หนีนี่หนีลูกเหรอ
ใช่ลูก
หนีลูกตัวเอง
โอ๊ย
แท้ๆด้วย
แล้วคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องทนฟังแบบนี้แล้วก็ไม่รู้วันดีคืนดีลูกที่คลั่งขึ้นมาจะเอามีดมาแทงเมื่อไหร่อ่ะสุดท้ายต้องย้ายเลยคุณผู้ชมฮะภาพนี้ถ่ายไว้บันทึกไว้เมื่อ11พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ อยู่ในชุมชนบ้านโนนหอมเดชอุดม จนกระทั่งวันรุ่งขึ้น12พฤศจิกายนทีมงานบ้านดุงอัปเดตครับนำรถตู้ไปบ้านหลังนี้เลยอยู่ในอำเภอบ้านดุงเนี่ยไปรับตัวคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็คือ คุณประดิษฐ์และคุณจันทร์เป็นสามีภรรยากันนะช่วยขนสัมภาระข้าวของเครื่องใช้ทีวีพัดลมเสื้อผ้าขนหมด
แม่พิการ ได้พา
ค่ะ
เอาขึ้นรถตู้เลย
กันแล่นหนีลูก หนีตาย
พาไปส่งที่บขส.ครับ เพื่อจะเดินทางไปอยู่กับลูกสาวที่กรุงเทพ
ครับ
ย้ายไปอยู่กับลูกสาวดีกว่าลูกชายไม่ไหวแล้วลูกชายคลั่ง แล้วช่วงที่คนเนี้ยคนเป็นแม่นะเรียกกันยายจันแล้วกันคุณผู้ชมอายุ75แล้วยายจันเนี่ยกำลังขนของ คิดดูต้องย้ายออกจากบ้านที่ สร้างกันมากับคุณตาเนี่ยด้วยน้ำพักน้ำแรงเนี่ย เศร้าสร้อยเลยน้ำตาคลอเบ้าคุณผู้ชมไม่คิดว่า
คนป่วยก่อนอยู่อั่น
ต้องย้ายออกแต่จำใจต้องไปจริงๆครับทนกับพฤติกรรมลูกชายไม่ไหว
หากคนป่วยอยู่อุดร เราว่ามาตอนนี้ได้บ่มาตอนนี้ได้บ่ซั่น
ส่วนแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตครับคุณวีรพลรักเสมอวงก็บอกว่าตอนที่เข้าไปช่วยเหลือทั้งตาประดิษฐ์ทั้งยายจันเนี่ยสามีภรรยา คนประสานมาคือลูกสาวนี่แหละประสานมาให้คุณวีรพลมาช่วยรับตัวพ่อแม่หน่อยเพราะว่า ลูกชายอย่างจัมโบ้อายุไม่น้อยแล้วนะ38แล้วเนี่ยติดยาคุณผู้ชมฮะเป็นทาสยาถือมีดขู่ฆ่าพ่อแม่ตัวเองพังข้าวพังของเตรียมจะเผาบ้านแล้ว
เพิ่นบ่ได้อยากจากบ้านเนาะครับเพิ่นก็ต้องได้ไป
สุดท้ายพ่อแม่ต้องหนีไปอยู่กับเพื่อนบ้านก่อนนะในเบื้องต้น ถ้าให้อยู่ในบ้านหลังเดิมเนี่ยกลัวว่าอาจจะถึงชีวิตได้ครับ ส่วนเพื่อนบ้านที่เคยให้ที่พักพิงกับคุณตาประดิษฐ์กับยายจันเนี่ยเล่าให้ฟังว่าอ๋อจัมโบ้นะลูกชายบ้านเนี้ยตัวเบลอเลยตัวใหญ่
ชื่อจัมโบ้อะ
ชื่อจัมโบ้ไง
ครับ
เมาเหล้าเมาทีไรอาละวาดหนักด้วยไม่แน่ใจนะแม่ไม่แน่ใจว่าจัมโบ้มันเมาอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า อาการมันไม่น่าจะได้เมาเหล้าอย่างเดียวแล้วล่ะแล้ววันเกิดเหตุเนี่ยวันเกิดเหตุมีงานบุญกฐินด้วยจัมโบ้เมาแอมาเลยกลับมาบ้านอาละวาดใส่ทั้งคู่ใส่คนเป็นพ่อเป็นแม่คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องหนีมาอยู่กับพี่เนี่ย
จักว่ามันสิเป็นจังไดดอกต่อไปหน้า ยายก็อยู่คน ย่านขา
เออ
ย่านลูกขาระหว่าง
เออ เพิ่นว่าเป็นหยังลูกเพิ่นสิฆ่าเพราะอิหยังแม่
เมื่อวานกินเหล้า
เออ
คว่ำเขาวาง
อื
ก็ปัญหาก็จะสิกินจังไดจักมันกินหยังจังหยังอ่ะ
ม อืม
ความว่าจะเมาจะเมาหยังสงสารม้วนขึ้นอำลาอยู่มันย้ายก็ให้เนี่ย
เออ เพื่อนอำลายังไงแม่
อืม
อำลาว่ามันไงเอ้ยข่อยจะไปอยู่ในมือของหลานก่อน
อืม
มันอยู่มันงาม สิกวานั่นสิกวาไก่กันสั่นละอยู่ใส่ก็อยู่แม่เมืองเนี่ยหาย่านมันขา
อืม
เนี่ยกลัวจัมโบ้จะฆ่าเอาคุณผู้ชมฮะ
ฮะ
มีรายงานว่าหลังจากตาประดิษฐ์กับยายจันออกจากบ้านไปแล้วนะจัมโบ้กลับมาบ้านตามหาอยู่ไหนอยู่ไหนพ่อประดิษฐ์แม่จันอยู่ไหนหาไม่เจอครับเลยไปถามเพื่อนบ้านก็ได้คำตอบว่าทั้งคู่ไปแล้วหนีออกจากบ้านไปแล้วจัมโบ้ไม่พอใจคุณผู้ชม
โอ้ โอ้โห น่ากลัว
โอ้นี้ยังมีขวดเขียวๆอยู่เลย
อืม
เมื่อเย็นเมื่อวานนี้ครับ ตาประดิษฐ์กับยายจันเนี่ยเดินทางมาถึงกรุงเทพแล้วได้อยู่กับลูกสาวแล้วลูกสาวบอกว่าพี่หนูไอ้จัมโบ้ติดยามาหลายปีแล้วเคยแจ้งตำรวจให้จับไปให้พาไปบำบัด จับไปได้ไม่นานก็กลับมาเสพอีกอย่างไรก็ตามวอนให้เจ้าหน้าที่จับตัวจัมโบ้พี่หนูเนี่ยไปดำเนินคดีให้มันเด็ดขาดเลยนะ ส่วนพ่อแม่มาเดี๋ยวหนูดูเองลูกสาวเนี่ยแหละคนเป็นลูกสาวจะดูแลพ่อแม่เองครับ เวลามีข่าวเกี่ยวกับยาเสพติดทีไรมักจะมีคอมเมนต์ <coughs> คนดูเข้ามาบอก WY WY เป็นเหตุไม่รู้คืออะไร
อืมนะครับ